คุณพ่อคะ หนูอยากได้ชุดเทเลทับบี้จังเลยค่ะ ซื้อให้หนูหน่อยค่ะ สักสองชุด
ได้เลยลูก พอดีเงินเดือนพ่อออกพ่อจะซื้อให้ก็แล้วกันนะ ชุดเทเลทับบี้มาแล้วสองชุด นี่
หนูขอลาล่าได้ไหมคะ
อันนี้เลยลูกนะ ส่วนนี้
ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาล่า โพ มาแล้ว
เอ้ยอะไรลูกมาแล้วเนี่ยลูกนะ
ก็หนูดูเทเลทับบี้ยังไงล่ะคะ
เทเลทับบี้อย่างนั้นเหรอโอ้โหมีฉายถึงตอนนี้เลยเหรอพ่อเคยดูตั้งแต่พ่อเป็นเด็กนู้น
คุณพ่อคะ หนูอยากได้ชุดเทเลทับบี้จังเลยค่ะ
ได้เลยลูกพอดีเงินเดือนพ่อออกพ่อจะซื้อให้ก็แล้วกันนะ
ซื้อให้หนูหน่อยค่ะ สักสองชุด
ได้ลูกได้เดี๋ยวพ่อจะซื้อมาให้สองชุดก็แล้วกันนะลูกนะ
เอาสีอะไรก็ได้ค่ะคุณพ่อ
รอพ่ออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะลูก
ขอบคุณค่ะ ปิ่นมุก เราได้ชุดเทเลทับบี้แล้ว
รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
ดีใจไหมปิ่นมุก ดีใจสิ
ชุดเทเลทับบี้มาแล้วสองชุดนี่สีเหลืองกับสีม่วงทิงกี้วิงกี้แล้วก็ลาล่าลูลูมาแล้วลูกชุดเทเลทับบี้มาแล้วลูก
ว้าว
หนูเอาสีไหนเอ่ย
หนูขอลาล่าได้ไหมคะ
อันนี้เลยลูกนะส่วนนี้
เอ้ย คุณพ่อ
เอามาคืนพ่อเอามาคืนพ่อกันแล้วโยนให้ดีๆไม่ชอบงั้นเดี๋ยวตัวนี้น่ะพ่อเป็นคนใส่เอง <laughs> ไปลูกไปใส่ชุดเทเลทับบี้กัน
ได้เลยค่ะคุณพ่อ
พิงกี้วิงกี้
ดิปซี ลาลา โพ
ใบหยกลูกพ่ออยู่ไหนอะ
ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี ลาลา โพ
ปิ่นมุกเป็นอะไรลูก
ฮะ คุณแม่
ปิ่นมุกเป็นอะไรลูก
พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะแม่
เอ้าคุณพ่อก็สัญญากับแม่แล้วนี่ว่าคุณพ่อจะรักลูกให้เท่าๆกันไม่ใช่เหรอลูก
ก็พ่อนะสิคะ ซื้อชุดเทเลทับบี้มา แต่ไม่ให้หนูใส่เลย ให้แต่น้องใส่ค่ะ และตอนนี้ก็ออกไปวิ่งเล่นข้างนอกแล้ว
อย่างนั้นเหรอ ตอนนี้คุณพ่อคงออกไปเล่นที่สวนสาธารณะสินะปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
ค่ะ คุณแม่
คุณพ่ออยู่ไหนนะ พ่ออยู่นี่นะลูกโอกันนะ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 
นี่คุณ
อะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะ
กลัว กลัว
คุณซื้อชุดเทเลทับบี้มาคุณให้แต่ใบหยกใส่อย่างนั้นหรอแล้วปิ่นมุกล่ะเขาจะใส่อะไรถ้าคุณยังรักลูกไม่เท่ากันอีกฉันจะไม่ให้เงินคุณกินข้าวแล้วนะ
คุณอย่าหักเงินผมเลยนะคุณใบหยกพ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ มากด้วย
ปิ่นมุก ยกโทษให้พ่อนะลูกนะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อทำแบบนี้นะลูกยกโทษให้พ่อได้ไหม
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
ยกโทษให้คุณพ่อก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องให้หนูใส่ชุดทิงกี้วิงกี้นะคะ
ได้ลูกพ่อจะให้ใส่ชุดเทเลทับบี้ทิงกี้วิงกี้นะลูกนะ ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
อืมดีแล้วล่ะคุณ